อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ เออ โอ้โห ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า JoJo Tycoon กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ยังเป็นฉบับ beta เหมือนเดิมเลยสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง อะฮิอะฮิอะฮิอ่าใช่แล้วค่ะก็ในส่วนของแบบนี้เนี่ยเราเคยเล่นกับแฟนไปแล้วครั้งหนึ่งนะ เมื่อหลายเดือนก่อนก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยว่าวิธีการเล่นเล่นยังไงนั่นเอง ก็คือเราก็กลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าทางแบบนี้เนี่ยเขาได้มีอัปเดตใหม่นั่นเอง เออ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าอัปเดตที่เขาเพิ่มเข้ามาจะเป็นอะไรนั่นเองเนาะ แล้วก็ในส่วนของไอ้เจ้าไทคูของเราเนี่ยคือมัน save ให้ไว้นั่นเองนะคะ ก็คือหลังจากที่เราออกจากเกมแล้วเนี่ยพอเรากลับเข้ามา แล้วมาทำการเคลมในส่วนของไทคูเนี่ยก็จะโหลดให้กลับมาเหมือนเดิม ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยเนาะไม่ต้องสร้างใหม่เลยนั่นเองคุณผู้ชม อ่ะโอเคก็ในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิว stand ตัวหนึ่งนั่นเองนะคะซึ่งอยู่ในภาค Golden Wind นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการที่จริงทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละอยู่ตรงทางด้านล่างซ้ายนะว่าเราสุ่มได้แล้วนั่นเองเนาะอ่ะโอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่ะโอเค แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยเดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ช่องใหม่ไปที่ใต้คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมเข้าไปจอย Discord ใหม่ของทางเราด้วยนั่นเองเนาะโอเค ก็สำหรับในส่วนของวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิวในส่วนของ stand ที่มีชื่อว่า Purple Haze นั่นเองอ่ะแต่ขออนุญาตเรียกออกมาก่อนเนาะกดตัว Q นั่นเอง อ่านี่เลยนะคะคุณผู้ชมก็เหมือนเดิมเลย บนมือถือเนี่ยก็ยังไม่สามารถเรียกใช้ stand หรือว่าใช้ในส่วนของธนูได้เหมือนเดิมเลยนั่นเองก็คือยังสามารถใช้ได้แค่บนคอมเนาะคือพวกเคลม tycoon อะไรเงี้ยคือบนมือถือก็ทำได้นั่นแหละแต่ว่าพวกเวลาการใช้ stand อะไรเงี้ยคุณผู้ชม บนมือถือจะไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองเนาะอ่ะโอเคก็เห็นทางหน้าเกมเขาเนี่ยทำการเพิ่ม Purple Smoke เข้ามาซึ่งมันน่าจะเป็นในส่วนของ skill ของไอ้เจ้าตัวนี้นั่นแหละของไอ้เจ้า Purple Haze นั่นเองของไอ้เจ้าตัว Fugo นั่นเองนะถ้าใครได้ดูภาค Golden Wind นั่นเองนะ โอเค ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ stand ตัวใหม่เลยนั่นเองแล้วเราเนี่ยก็อยู่ในส่วนของ tycoon ภาค Golden Wind ด้วยนั่นเองนะคะวิธีการได้ stand ตอนนี้ง่ายๆเลยเพียงแค่อ่าเขาเรียกว่ายังไงนะ คือต้องสร้างโซดีขึ้นมาก่อนนะคุณผู้ชม ซึ่งจะมีธนูอยู่ด้วยกันสองแบบก็คือ Arrow ธรรมดานั่นเองนะคือตัวนี้กับ Shiny Arrow เราเนี่ยทำการปักโดยที่ต้องใช้ในส่วนของ Arrow ธรรมดานั่นเองเนาะปักไปก็หลายรอบอยู่พอสมควรเลยจนกว่าจะได้มาในส่วนของ Purple Haze ตัวนี้เลยนั่นเองนะนี่ หน้าตาของนางก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราจะไปทำการลองในส่วนของ skill กันละกันนะคะว่าในส่วนของไอ้เจ้า Purple Haze เนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเอง แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้มาลองกับคนจริงๆนะ เดี๋ยวเราจะไปลองกับบอทนั่นเอง เอ็น พี ซี นั่นเองนะคะโอ้ยตรงนี้รู้สึกว่าจะวุ่นวายพอสมควรเลยเนี่ย โอเคเนาะขออนุญาตหาในส่วนของ dummy ก่อนนะคะอืม โอเค ไหนดูสิ เก็บขออนุญาตเก็บ stand ก่อนนี่ไงคุณผู้ชมจะมีที่ให้ทดสอบ damage ตรงนี้เลยนั่นเองซึ่งจะเป็นไอ้เจ้าตัว noob นะ อ่ะเรียกมาอีกรอบนึง เออ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการลองดูกัน skill แรกเลยเนี่ยจะเป็น skill E นั่นเองกดค้างไว้จะเป็น Barrage นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ขออนุญาตลองดูหน่อยหนึ่งสองสาม อืม อืม ถ้าเสียงดังขออภัยด้วยนะคะ ก็ damage เข้าไปเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า นั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แถมต่อยรัวด้วย อือหือ อืม ต่อยรัวๆ อือหือ
時は動く。
โอเคนะคะ ต่อยรัวๆ สองจุดห้า เออ หยุดเวลาพร้อมกับอันนี้ด้วยนะคะ เรียบร้อย อันนี้จะเป็น skill แรกของมันเนาะ skill E กดค้างไว้ ต่อมาจะเป็น skill R เป็นต่อยหนักนั่นเอง Strong Punch นะคะคุณผู้ชม หนึ่งสองสาม อ่ะ ขออนุญาตลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ รู้สึกว่ามันกระเด็นไปไกลเกินก็เลยไม่เห็น damage อืม รู้สึกว่าเวลาต่อยเราจะมีเสียงเหมือนแบบเสียงไวรัสหรือเปล่าใช่ไหม เพราะว่า skill ของไอ้เจ้าฟูโก้ถ้าทุกคนได้ดูเนี่ยจะเป็นในส่วนของพวก skill ที่มันเป็นแบบพวกไวรัสอะไรประมาณนี้นะ ปล่อยแคปซูลอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคก็
時は動き。
<laughs> วุ่นวายอีกแล้วนะคะเซิร์ฟหลักอย่างนี้ โอเค มา skill R อีกสักรอบเมื่อกี้คือดู damage ไม่ทันจริงๆว่ามันเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้มองเห็นว่าเป็นสิบห้าหรือเปล่า คือถ้าจะต่อยแรงขนาดนี้นะ คือต่อยแล้วคือกระเด็นไปไกลมากเลยนั่นเอง อีกสักรอบนึง เออ <laughs> ต่อยแล้วคือกระเด็นออกไปนอกโลกเลยอะคุณผู้ชม ประมาณนี้นะคะ ก็คือมองไม่เห็น damage หรอก แต่ว่าเห็นเป็นหลักเลขห้าอยู่นั่นเองก็ไม่มั่นใจว่าห้าหรือสิบห้านะ อ่ะ ต่อมาจะเป็น skill G นั่นเองใช่ไหม Perfect Way นั่นเองเป็น House นะคะ โอเค ไม่มั่นใจว่ามันคืออะไร
あんたにはそれが。
อ๋อ เอ๊ะ นี่ก็ขยันหยุดเวลากระจังเลยในเซิร์ฟเวอร์นี้นะคะ โอเค ก็เหมือนจะเป็นคำพูดเนาะ ในส่วนของไอ้เจ้าฟูโก้นั่นเอง โอเค โอ้โห ต้องกดใหม่อีกรอบนึง อีกรอบนึงแล้วกันนะฮะ
あんたにはそれがふさわしいですよ。その死に様がね。
อ่า เรียบร้อย น่าจะเป็นคำพูดของไอ้เจ้าฟูโก้นั่นแหละเนาะคุณผู้ชม อ่า ประมาณนี้เลย
あんたにはそれがふさわしいですよ。
บ่งบอกให้รู้นะฮะ
その死に様がね。
อ่า ประมาณนี้เลย ต่อมาจะเป็น skill T Ground Burp Smash นั่นเองนะคะ เอา เอาจริงๆก็เริ่ม เริ่ม เริ่มร้อนๆนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าหยุดเวลากันเหลือเกินนะคะ เซิร์ฟเวอร์นี้ โอเค มา skill T เลยดีกว่า เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เดี๋ยวเราทำการรีบรีวิวเลยดีกว่าเนาะ skill T Ground Burp Smash เอง ต่อย อ๋อ ปล่อยเหมือนแบบ ต่อยลงบนพื้นแล้วปล่อยไวรัสออกมานั่นเองนะคะ เฮ้ย อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าถ้าคนเนี่ยเข้ามาแล้วโดนจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเองนะ เอออยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกัน อยากจะรู้ว่าหน้าจอที่เห็นจะเป็นยังไงแล้วเลือดจะลดหรือเปล่าจะมาสกิล F เนาะเป็น Poisonous Burp Throw นั่นเองก็น่าจะเป็นการปาไวรัสออกไปนั่นเองไวรัสที่มีพิษนะประมาณนี้อึ๊บอ่าประมาณนี้จริงด้วยนะคะติดพิษด้วยนั่นเองเลือดจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนั่นเองค่ะจะมีแสงในส่วนของควันม่วงของควันไวรัสออกมานั่นเองอ่าเลือดลดเรื่อยๆนะคะโอเคแต่มันก็จะมีขอบเขตจำกัดของมันอยู่นิดนึงอีกสองรอบหนึ่งแล้วกันนะสกิล F อืมปาได้ไกลอยู่พอสมควรนะคุณผู้ชมสามสิบหก damage เลยถือว่าเยอะอยู่นะโอเคอีกสักรอบหนึ่งอึ๊บ cooldown ก็นานอยู่พอสมควรนะสามสิบสามโอเคส่วนสกิล Z จะเป็น stand jump นั่นเองนะคุณผู้ชมประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะโอเคส่วนสกิล T นี้น่าจะเอาไปวางไว้ตรงในส่วนของจุด spawn ได้นั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปลองดูกันนะขออนุญาตลองดูสกิล F อีกสักรอบหนึ่งละกันอ่า damage ไม่เท่ากันนะคุณผู้ชมแล้วก็ปล่อยในส่วนของอันนี้ด้วยสกิลอืมปล่อยออกไปนี่ปล่อยควันไวรัสออกมาเลย Purple Smoke นั่นเองน่าจะหมายถึงชื่อสกิลของอันนี้หรือเปล่านี่เป็นควันสีม่วงนั่นเองนะนี่เป็นไงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะผมโอเคประมาณนี้เลยส่วน left click เนี่ยก็จะเป็นการต่อยธรรมดาเลยอ่ะต่อยอย่างนี้เลยเนาะอืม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 ต่อยไปอ่ะเรียบร้อยอ่ะฮะโอเคประมาณนี้เลยเนาะสำหรับในส่วนของ Purple Haze นั่นเองของเจ้าฟูโก้นั่นเองนะเป็น stand ตัวใหม่ที่เขาทำการเพิ่มเข้ามานั่นเองเอาแล้วค่ะมีการต่อยกันเกิดขึ้นเราทำอะไรเราต้องทำการกดสกิล T นั่นเองคุณผู้ชมปล่อยควันม่วงอ่าเอาไงล่ะเอ่ออันนี้คือมันเป็นเพราะควันม่วงหรือเปล่าเอือเรียบร้อยครับจังหวะนี้โอเคพอเรามี stand แล้วเนี่ยแล้วเราเนี่ยก็จะเดินเร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะทุกคนก็น่าจะรู้กันเนาะนี่ประมาณนี้เลยเออนี่โอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิลคร่าวๆแล้วก็หน้าตาคร่าวๆของในส่วนของไอ้เจ้า Purple Haze นั่นเองนะคะคุณผู้ชมอืมอ่ะโอเคทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคะก็มาทำการรีวิวในส่วนของ stand ตัวใหม่เฉยๆนั่นเองสำหรับในส่วนของ map JoJo Tycoon นั่นเองโจโจ้ที่เป็นฉบับ Tycoon นั่นเองก็สามารถมาเล่นกันได้นั่นเองถ้ามี stand หลายตัวนะคุณผู้ชมไม่ได้มีแค่แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะยังมีหลายตัวอีกแถมยังเป็นแบบ shiny ก็มีเนาะก็สามารถมาเล่นกันได้เลยโอเคค่ะที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนั่นเองเนาะเดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยส่วนสำหรับคลิปหน้าเนี่ยอยากจะให้เราอาจรีวิวในส่วนของแบบไหนในเกม Roblox หรือว่ารีวิวตัว stand ตัวอะไรในเกม Roblox เนี่ยก็ลองเฮ้ยก็ลองพิมพ์ไปที่ใต้คอมเมนต์ดูนะคะอืมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม